ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ค่ำคืนที่คิดถึง เจ้าฟ้าของคนไทย ด้วยครั้งนั้น โรงพยาบาลจุฬาประกาศข่าวใหญ่ พร้อมแถลงสำนักพระราชวังฉบับล่าสุด จากวันนั้นถึงวันที่คนไทยรอคอย เรื่องราวสุดอัศจรรย์และงดงาม ของพระองค์ภาเจ้าฟ้าหญิง ผู้ปิดทองหลังพระ คุณงามความดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทุกวินาที ท่านผู้ฟังครับ ก่อนที่โรงพยาบาลจุฬาจะออกมาแจ้งข่าวใหญ่ นางสาวนพวรรณ หัวใจมั่น โฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ฝ่ายการเมือง ดี เอส ไอ ได้กล่าวว่า เนื่องจากมีบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ให้ข้อมูลข่าวเกี่ยวกับพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ในโซเชียลมีเดีย ซึ่งพบว่ามีความบิดเบือนจากข้อเท็จจริง จึงขอเตือนให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อ หรือแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่จะสร้างความวุ่นวาย และตื่นตระหนกแก่ประชาชนชาวไทย โดยให้เราฟังข่าวจากแถลงการณ์จากสำนักพระราชวังเท่านั้น ซึ่งในที่สุด สำนักพระราชวังก็ออกมาแถลงการณ์ฉบับล่าสุดในครั้งนั้น เกี่ยวกับพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา โดยสรุปการวินิจฉัยว่า พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระทัยจากเชื้อไมโคพลาสมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือ เพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ พระวักกะ รวมทั้งพระโอสถประชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันเหล่าข้าราชการ ประชาชนทั่วไป พร้อมใจเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท ถวายพระพรแด่พระองค์ภา ขอทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน พระสงฆ์นิกรชาวไทยยังคงเฝ้าติดตามพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ด้วยความห่วงใย แล้วร่วมกันถวายพระพร ขอพระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน และเมื่อวันที่ แปด มกราคม สำนักพระราชวังเผยแถลงการณ์สำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรฉบับที่สาม ความว่า ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์ เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยทรงพระอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัย ว่าพระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัยจากเชื้อไมโคพลาสมา ทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา อาการโดยรวมในขณะนี้ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือ เพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ ภาวกะ รวมทั้งพระโอสถปชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ท่านผู้ฟังครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราคนไทยทุกคนก็ได้แต่เฝ้ารอคอยข่าวดี เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูชีวิตของกลุ่มผู้ต้องขัง ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ลำบากยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม จนได้รับการยอมรับ ยกย่อง และชื่นชมจากนานาประเทศ และองค์การสหประชาชาติ กับทั้งทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการโครงการ ได้แก่โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี และโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ได้ยังถึงซึ่งการพัฒนา ยังประโยชน์สุขสงบร่มเย็นให้แก่ประชาชน และสิ่งแวดล้อมของประเทศอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง ตามพระปฐมบรมราชโองการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติ ในพระสถานะประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ที่ทรงปฏิบัติร่วมกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ องค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ ทางด้านการให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัย ทางด้านการพระราชทานถุงยังชีพ และการจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา และที่พระองค์ทรงมีพระดำริ ให้ขยายภารกิจด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติ ให้ครอบคลุมถึงการเฝ้าระวัง ป้องกันภัย และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งพระกรณีตามพระนโยบายดังกล่าวนำมาซึ่งการคลายทุกข์ บำรุงสุข การเรียนรู้การบริหารจัดการชุมชน ตลอดจนการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน ในด้านการเฝ้าระวังป้องกันภัยนั้น พระองค์ทรงนำเอาเทคโนโลยีโทรมาตรและเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งการบูรณาการความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง มาดำเนินการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติในพื้นที่เสี่ยงภัย และในพื้นที่ป่าต้นน้ำ ในทุกภาคส่วนของประเทศ กอบกับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยและพื้นที่ต้นน้ำ ด้วยการจัดตั้งชุมชนเตือนภัยเพื่อนพึ่งพา เพื่อให้ประชาชนมีความสามารถในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และเตือนภัยจากเหตุอุทกภัยและดินถล่ม ด้วยตนเอง เพื่อลดความเดือดร้อน การสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของราษฎร ในพื้นที่เสี่ยงภัยลงได้อย่างมีนัยสำคัญ อันเป็นการนำเทคโนโลยีที่ผสมผสาน กับการบริหารจัดการชุมชนเพื่อป้องกันภัย ทั้งยังทรงสนับสนุนให้มูลนิธิทำการฟื้นฟูแหล่งน้ำ ส่งเสริมกระบวนการบริหารจัดการน้ำในระดับชุมชน เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดภัยในฤดูฝน และมีน้ำเพื่ออุปโภค บริโภค และประกอบอาชีพการเกษตรในฤดูแล้งอีกด้วย ในด้านการฟื้นฟูอย่างยั่งยืน พระองค์ทรงมีพระนโยบาย ให้ยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน และส่งเสริมการทำธุรกรรมออนไลน์ ขยายช่องทางการตลาดแก่สินค้าชุมชน เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัยอย่างยั่งยืน พระองค์ได้เสด็จลงพื้นที่ พบปะเยี่ยมเยียน และพระราชทานกำลังใจ แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งการติดตามการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิอย่างใกล้ชิดด้วยพระองค์เอง ทั้งที่ทรงมีพระภารกิจประจำอื่นจำนวนมาก พระกรณียกิจดังกล่าวได้นำมาซึ่งขวัญกำลังใจแก่ราษฎร สร้างความผาสุกสถาพรแก่ชุมชน ในพื้นที่เสี่ยงภัยทั่วประเทศ ท่านผู้ฟังครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา กับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นมงคลนพรัตน์นราชวราภรณ์ ความรักความผูกพันระหว่างทูลกระหม่อมพ่อ และพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ เป็นที่ประจักษ์ชัดมาตลอด ทรงรักและทนุถนอมพระราชธิดาองค์แรกอย่างที่สุด ดังที่ปารมีได้บรรยายพระจริยวัตรอันน่าชื่นชมนี้ ไว้ในนิตยสารสกุลไทยว่า สมเด็จพระยุพราชในฐานะพระราชธิดา ของพระราชกุมารีน้อย ทรงเป็นพระราชธิดา ที่รักใคร่พระราชบุตรีเป็นที่ยิ่ง แม้ว่าทรงเหน็ดเหนื่อยจากพระราชภาระทั้งหลาย เมื่อทรงกลับมาถึงพระที่นั่งอัมพรสถาน ได้ทรงอุ้มชูพระราชธิดาน้อย ก็จะทรงมีพระพักตร์แช่มชื่นเบิกบาน ไม่ได้ทรงเหน็ดเหนื่อยเลย หากจะได้ทรงเข็นพระที่นั่งเล็กๆของพระราชธิดาไปตามสนามหญ้า ซึ่งความรักอย่างลึกซึ้งที่ทรงมีต่อพระราชกุมารีนี้ได้เห็นประจักษ์กันทั่วไป เมื่อครั้งหนึ่งทรงพาพระราชธิดาออกงาน ที่มีผู้เฝ้าในโอกาสหนึ่ง ทรงจัดให้พระราชธิดาประทับข้างๆ เพื่อทอดพระเนตรผู้มาเฝ้า ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สีสันต่างๆ น่าจะเป็นที่สนใจของทารก แต่หากเป็นเช่นนั้นไม่ พระราชธิดาทรงดิ้นรน จะไปหาพระราชบิดาอยู่ตลอดเวลา จนต้องทรงอุ้มมาวางไว้ในพระเพลาพระราชธิดาจึงทรงหยุด และประทับนิ่งเฉยอยู่ในพระเพลา ทรงแลดูผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยสายพระเนตรอันแจ่มแจ๋ว บางครั้งก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นจ้องดู พระราชธิดาอย่างบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ซึ่งเป็นภาพที่น่าชื่นใจยิ่ง พวกเราปวงชนชาวไทย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม กราบถวายความเคารพอย่างสุดจิตสุดใจ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศพระวรกาย และพระราชหฤทัย เพื่อความผาสุกของพระสงฆ์นิกรตลอดมา ในห้วงเวลาแห่งความห่วงใยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถวายพระพร ด้วยความจงรักภักดีอย่างสูงสุด ขอพระราชทานให้พระองค์ ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์ ยิ่งขึ้นในทุกๆวัน และทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว เพื่อจะได้ทรงเป็นร่มโพร่มไทร เป็นพลังใจ และเป็นแสงสว่างนำทาง แก่ประชาชนชาวไทยสืบไป พวกเราทั้งหลาย เฝ้ารอฟังข่าวคราวของพระองค์ภา ด้วยดวงใจเปี่ยมด้วยความหวังและความภักดี ในทุกค่ำคืนและทุกยามเช้า ด้วยทรงว่าจะได้รับข่าวดี ที่เปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้มใจในเร็ววัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ